สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวนะคะ ทั้งชาวไร่อ้อยและก็ชาวนานั่นเองค่ะ ซึ่งสสนะคะพรรคภูมิใจไทยนะคะ ขอเร่งรัฐบาลนะคะ หาข้อสรุปการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท และก็การจ่ายเงินค่าตัดอ้อยสดตันละ 120 บาทของชาวไร่อ้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสสชัยภูมิเขต 6 นะคะพรรคภูมิใจไทยก็ได้กล่าวว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะ ปัญหาความเดือดร้อนของชาวนา กรณีที่รัฐบาลใช้มาตรการปุ๋ยคนละครึ่ง แทนการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ในฤดูการผลิต 67/68 นะคะ ซึ่งชาวนาไม่เห็นด้วยกับปุ๋ยคนละครึ่ง แต่อยากให้รัฐบาลกลับมาใช้มาตรการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ขณะนี้ชาวนาทั่วประเทศนะคะ กว่า 4 ล้านครัวเรือนต้องตั้งตารอการพิจารณาของรัฐบาลนะคะ เนื่องจากใกล้ที่จะถึงแล้วนะคะ ฤดูการเก็บเกี่ยวบางท่านก็เก็บเกี่ยวไปแล้วก็มีนะคะ อีกทั้งปีนี้ราคาข้าวนะคะ ก็มีแนวโน้มต่ำลง ดังนั้นการจ่ายเงินช่วยค่าเก็บเกี่ยวน่าจะเป็นการช่วยลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ค่ะ และก็เงินนะคะจะถูกนำไปใช้หมุนเวียนทางเศรษฐกิจทำให้เกิดผลดีต่อการเจริญเติบโตนะคะ หรือว่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยค่ะ และก็นอกจากนี้นะคะยังมีความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะคะ ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีต้นทุนสูงกว่าการตัดอ้อยไฟไหม้เป็นจำนวนมาก ใน 3 ปีที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลได้มีการจ่ายเงินช่วยค่าตัดอ้อยสดตันละ 120 บาทนะคะ แต่ในฤดูการผลิต 66/67 ที่ผ่านมายังไม่มีวี่แววนะคะ ไม่มีแนวทางที่จะชัดเจนว่ารัฐบาลจะมีแนวทางช่วยค่าตัดอ้อยสดหรือไม่นะคะ ดังนั้นตนเองนะคะจึงขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่รอคอยความหวังและก็การช่วยเหลือผ่านไปยังรัฐบาลนะคะ ให้ทบทวนและก็เร่งหาข้อสรุปการจ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทของชาวนา และเงินช่วยค่าตัดอ้อยสดตันละ 120 บาทของชาวไร่อ้อยในปี 66/67 ค่ะ ซึ่งเป็นการแบ่งเบาภาระต้นทุน สร้างความเข้มแข็งนะคะ และก็ความแข็งแรงให้กับเกษตรกร เราเป็นสสและก็รัฐบาลนะคะ ที่มาจากประชาชนจะนิ่งเฉยบนความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ ทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นสสจังหวัดชัยภูมิเขต 6 นะคะ พรรคภูมิใจไทยก็ได้มีการทวงถามรัฐบาลเกี่ยวกับเงินไร่ละ 1,000 บาทของชาวนา และก็ค่าตัดอ้อยสดของชาวไร่อ้อยตันละ 120 บาทนั่นเองค่ะ